ณตอนนี้ช่วงเวลาแห่งการรอคอยก็ได้มาถึงแล้ว ฟุตบอลคู่ชิงชนะเลิศ ของ ฟุตบอล บุคลากร อาวุโส ของมหาวิทยาลัย 10 สถาบัน นะครับจะลงทำการแข่งขันคู่ชิงชนะเลิศกันที่สนามรฟม.นะสนามฟุตบอลรฟม.หรือว่ารถไฟฟ้ามหานคร นี่ตรงนี้ ตอนนี้ วันเสาร์ที่ 5 เมษายน 2568 เวลาขณะนี้ก็เกือบจะ 5 โมงเย็นแล้ว นะครับ ตัวนี้คือถนนพระราม 9 นะถ้าไปทางนี้ก็จะไปทางแยกอสมทแล้วก็แยกผังเมืองทางนี้ก็จะไปทาง นะ แล้วก็
ครับสำหรับต่อไปนะครับก็จะเป็นการแข่งขันคู่ชิงชนะเลิศ
ทาง ตรงนี้
ครับผมระหว่าง มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒพบกับ
สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง
นะคู่ชิงชนะเลิศนะฮะ
เจ้าคุณทหาร
มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒกับสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง
ขอเชิญ 11 ผู้เล่นคนแรกนะครับ
ครับผม
ทางนี้เป็นลาดกระบังฮะลาดกระบังเนี่ยโหรอ <laughs> เข้าแถวรอแหละ <laughs> ลาดกระบังนี่
ก็
มสบก็
ผลงานของทั้งสองทีมนะครับ
สีเทาแดงนะครับเป็นสีประจำ
ก็เป็นทางมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒนะครับ เป็นที่หนึ่งของสาย
สถาบันข
A
องทั้งคู่นะ
นะครับ
ลาดกระบังก็สีส้ม
ส่วน สจลขอเรียกสั้นๆนะครับสจลนะครับ
ส้มขาว
เข้ามาเป็นที่สองของสาย A นะครับ
อยู่สายเดียวกันมา
ทั้ง สายเดียวกันครับ เคยปะทะกันมาแล้วในรอบแรกนะครับ
นี่
ก็ โคจรกลับมาพบกันในนัดชิงชนะเลิศอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ครับผม
นั่นแหละครับมาแล้ว นี่ จะให้
ข้อใครวะ
กำลังเดินลงมานะ
ครับผม
เดี๋ยวดักขออนุญาต มาละ นี่ ลูกสาวน้องเจนนี่ <laughs> มาเชียร์คุณพ่อ <laughs> มาเชียร์คุณพ่อเลยลูก
ขอเสียงตบมือให้นักกีฬาทั้งสองทีมครับ นัดชิงชนะเลิศในรายการฟุตบอลอาวุโสครั้งที่ 8 ประจำปี 2568 เรามาพบกันระหว่าง มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ เจ้าบ้าน อยู่ในชุดสีเทาแดงกางเกงแดงถุงเท้าแดง พบกับสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง มาในชุดเสื้อสีส้มกางเกงดำถุงเท้าดำ ถุงเท้าขาวขออภัย เริ่มเย็นแล้วจริงๆเริ่มเย็นแล้วเริ่มเย็นแล้ว
อากาศกำลังดีเลยฮะตอนนี้ ทะลุ30กว่าองศา แบบ ชิวๆเลย
รายนามผู้เล่น 11 คนแรก
เว้ย
หมายเลข 3 การันอยู่เย็น หมายเลข 4 ธนาวุฒิบุญวงศ์ หมายเลข 8 อุดมพวงเพชร หมายเลข 6 ก้องล่าเหล็กกล้า หมายเลข 10 รัชนาถบำรุงชาติ
โอเค เอาละครับ
หมายเลข 13 ธีรยุทธ์ขุนทศ หมายเลข 16 อานนท์วงจันทร์
ไป
หมายเลข 18 ปิยพงษ์สองผิว
ตรงนี้
หมายเลข 22 ชวลิตอินทนู หมายเลข 23 อุทัยอภรพงศ์ และผู้เล่นหมายเลข 44 ณรงค์เดชแสงโฉม ครับและทางรายชื่อผู้เล่นของสจลนะครับ หมายเลข 34 นครบุญน้อย หมายเลข 8 ธีรเมธโชติกวีกิจยาดา
โอเค เริ่ม
หมายเลข 7 รุ่งเรืองสิทธิเลิศ
เริ่มเริ่มแล้วครับ <coughs> ไป
หมายเลข 41 วิเศษสินทูลศักดิ์ หมายเลข 1 ณัฐพลวิจิตรจันทร์ หมายเลข 11 อานนทรสุวรรณพราย หมายเลข 13 เจริญสุขแก้ว หมายเลข 15 ประยงสุทิพันธ์ หมายเลข 21 กิตติแสงแก้ว หมายเลข 23 สาโรจน์ชูอำไพ และหมายเลข 25 ปัญญวิทย์อริยธนกตวงศ์
แล้วครับ ตอนนี้ก็ เริ่ม จะเริ่มทำการแข่งขันแล้ว นี่ วันนี้เราดูก่อน ว่า จะเป็นยังไงบ้างนะครับ ขออนุญาตไปสักครู่หนึ่งก่อน ตัวนี้นะครับ สำหรับการแข่งขันคู่นี้กำลังจะเริ่มขึ้นแล้วครับผมสวัสดีครับ